ป๊าด งาม เห็ดกอแดงจ้ะ
โอ้ย ขาก็ใหญ่ดีแล้ว
โอ้ย ป๊าด
มุมเดียวเลย
อุ้ย เสียงขา ป๊าด เบิ่ง
พี่แม่
โอ้ย บ่แม่นสองขาเพิ่น นึกว่าลูก นี่ เห็ดกอ เห็ดกอแดง เห็ดกอแดง
นี่ นี่ นี่เลย เก็บเอา เก็บเอา
นี่ ตะไคร้เขียว ถาดมันหน่อยเด้อเนาะนี่ โอ้ สวัสดีจ้า มาพ้อกับบักกันตาในป่าในโคกคือเก่า มื้อนี้กันตามาหาเห็ดแต่เช้าเลย เดี๋ยวไปลุ้นกับกันตาว่ามื้อนี้สิหมานบ่ คนก็บ่หลายปานใดดอกมื้อนี้ มันแม่นเขาเจ้ามาไต่แล้วบุ <laughs> ไปจ้ะ นี่ ดอกแรกแห่งหมานจ้า เห็ดตะไคร้ดอกแรกแห่งหมานเฮา งามบ่ งามคัก ป๊าด เห็ดตะไคร้สองดอก ขากะยาว ดินน้อยจ้ะ ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง เห็ดตะไคร้จุ่ม
งามสับ
ป๊าด งามหาย เห็ดกอแดงจ้ะ
โอ้ย ขาก็ใหญ่ดีแล้ว
ขายาวคัก เลี้ยงเออเหอเลย ขายาวอยู่
ยังวะ
โอ้ย เห็ดปวกตาบ เด็ดออกแน่ขาน่ะ เด็ดยัดเลย เห็ดหน้างัวจ้ะ ป๊าด
หม่องเดียวเลย หาคนเดียวจ้ะ สายเดียวจ้ะ วันนี้สายเดียวนะจ๊ะ
เห็ดดิน เห็นดอกเดียวบุ โอ้ย นี่ หน้างัวหรือเปล่า มืดให้
ล่าสุดกูพ้อยาพัด
ป๊าด เบิ่ง ขึ้นลาบ่ดอกนี่ นี่เห็ดถ่าน ได้อยู่ผู้เดียวนี่
เจ้าของจะโดนไป เจ้าก็
นั่นๆ เบิ่ง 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 แล้วจิ้มเบิ่ง ทามันอยู่น่ะ ไปดี
เห็ดถ่าน โอ้ย อันนี้ตายเบี้ยเลยนี่ ดอกเดียว ว้าว นี่ไง สองจุ่ม เห็ดตะไคร้ แล้วก็ทันไปดอก คนละคน นั่นเขาเจ้าหัวแต่ย่างมาตอน เห็ดดินดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดปวกน้อยๆ เอาไปหมก นี่จุ่มหนึ่ง
โอ้ อย่างเน่าค่ะ
โอ้ย
ตั้งแต่ตรงนี้ เพราะว่ามันม้วนไปเลย
โอ้ย นั่นมันหลีกัน
ใช่แล้วแม่
เก็บเอา เก็บเอา
นี่ตัดไปแล้ว
จุ่มหนึ่งก็จนเฒ่าเนาะ เห็นอยู่บ่ เออ เดี๋ยว เดี๋ยว
แม่ แม่ แม่
เอาแล้วคือไปไกลแท้
ไปไกลแท้
งามให้เนาะ ดอกใหญ่พร้อม
นี่นะมันเก็บอันเห็ดอันนี้นะ หนีไปใส่
จ้า ยุงหลายแท้
อยู่พี้
เบิ่ง <laughs> เห็ดตะไคร้ อยู่นำหมู่เห็ดปวกไก่หน่อย ข้างหมู่เห็ดปวก เบิ่ง สามดอก นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ ยายหนึ่งย่างหนีไสบุ เอิ้นอยู่ทางหนึ่งไปทางหนึ่งเด้ หูบ่ดี อุ้ย เสียงขา บ่ต้องตัดยากเลยตัวนี้
ว้าย งาม
อุ้ย เนี่ย อ้อฮะ ตัดขาด้วยหน่อย อุ้ย ขาเบิ่งดอกนี่
งามคักบ่
โอ้ด อย่างงาม นี่ ป๊าดโธ่ เอา คือเอาออกบ่ได้ โอ้ย ขาหักเนาะ บ่ได้ปาดจ่อยขา อุ้ย สองดอกจ้ะ เบิ่ง แม่นเห็ดตะไคร้ โอ้ย สามพุ้นตัวนี่ ปาด เบิ่ง
พี่แม่
โอ้ย บ่แม่นสอง ขาเพิ่นนึกว่าลูก โอ้ย นึกว่าอันสามดอก ที่แท้ขาเพิ่น เออ ปาด จ้า
อยู่พี้
มาพี้ เดี๋ยวมาพี้ยาย ย่างมานี่ บุญคงมีบุญ
คนเดียวแค้นๆนะวันนี้นะ
เหลียวห้องอื่นข้อสิแตก ไปผู้เดียวอาลัดอาลัด
เก็บเห็ดปวกอันใกล้ๆน้อยก็เป็นเห็ดกอแดง
นี่ของกันตะ กับอายุ เห็ดตะไคร้ หนึ่งจูม ไม่นี่
มีให้เจ๊กระต้า
นั่นอีกดอกหนึ่งใต้ใบไม้
นี่ ตีคือกินหอมจังเลย จะดมก็อย่าดมนะ
<laughs> ขาเน่า
เหยียบมันเลยเนี่ย
เห็นไปยาย
อุ้ยเจ้าตัว
โถโถโถ คักเถอะวะ คุณน่ะ
สามดอกเก็บยังงเดียว
เห็ดปวกจ้า ปาดขายาวคัก
งามเนี่ย
บ่
เฮ็ดนี่เฮ็ดตาเดีย
คือมืดแท้บุ นี่เห็ดกอ เห็ดกอแดงเห็ดกอแดง
เบิ่งคนอยู่ในโคก
โอ้ย ปาด ข้างทาง บูดโถ งามเนาะ ปาดโถ
อ่อนอ่อนอ่อน
นี่ จูมนี้งามกว่า
ละเอ้ยเก็บกัน
เห็ดปวกให้หน่อย จับขาด้วย คุณยายจะสูน
แล้วก็มาเก็บ
โอ้ยเอาละ
หอมตะไคร้ตา
โอ้ย โอ้ยตาย มันดึงยาก ตกใจ
ห้ามก็ไปรถ ทำไม่ติดต่อไป
ไม่ไหวฮะ ขาวอักละ ข้อยไปเก็บฝั่งนี้ค่ะ มันเป็นตาเละแท้ยาย
แม่น ตอนนั้นนั่นเห็นดอกจุ่มๆก็สิคักนะ
เนาะ
ตอนที่แม่เอิ้นหนูน่ะมีแต่ดอกจุ่มเด้
เออ
งามงาม
อยู่นั่นก็ได้คือกัน เห็ดตะไค
มีแย่เลย เก็บเอา เก็บเอา ยุงก็บ่ยุงบัด
หลายคือหยัง ยุงเด้ บ่แม่นเห็ด หัวขลุด ยุมเอา ขี้มูกหน่อยเด้อนี่ยาย
คือกัน
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย
เอ้ย ล่าสุดตบหน้าเจ้าของอยู่เด้อ
นี่เบิ่งผลงานเฮาโลด ผลแล้ว เฮาสิย่างออกโคกแล้ว
ไปไป มา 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 นี่คือเขาไปน้อง
โอ้ คนหมานตัวนี้
เอ้ย เฮาก็สิหมานนี่ละ
เรามาป่าที่สอง เดี๋ยวไปลุ้นกับการตะต่อว่าจะหมานไหม ป่านี้ เบิ่ง นี่ ดอกแรกแหกหมาน ป่าสอง หมาน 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 ปาด เบิ่ง งามคักดอกนี่ โอ้ย นี่ อีกดอกหนึ่ง เห็ดตะไคร้ นี่ อันนี้สองดอก อู้ นี่อีกดอกหนึ่ง นั่น นี่ ตะไคร้เขียว โอ้ย สองดอก โอ้ย แม่ลูก อีกดอกหนึ่งจ้ะ เก็บเอา
เดี๋ยวสิไปเก็บ ออกไปใส่ออกไปนำมัน มันก็ออกเลยนี่ โอ้ย เอา ครบหน้าครบตาขนาดถ้าอยากอยู่เลย
เห็ดหน้างัว ตะไคร้เขียว นี่ มาเบิ่งผลงานเฮามื้อนี้ นี่ สองตะกร้า
มาเด้อคนเด้อ
หมานอยู่เด้มื้อนี้ หมานกว่าซุเทื่อ
แม่น
เห็ดเริ่มออกหลายแล้วเนาะ คนก็หลายคือกัน <laughs> บัดนี้เฮาก็สิกลับบ้านแล้วจ้า สำหรับมื้อนี้ ขอบคุณจ้า ถาดมันหน่อยเด้อเนาะนี่ โอ้ หมานเติบมื้อนี้ สุดยอด